ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมเช่นเคย Your Name และในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนเอาดาบคูโทโนะ ออมิทิก ดาบเฟรดดี้ฟาสแบร์แล้วก็ผล Moodeng นะครับ ไปกันเลย ออมิทิกสามารถเอาที่ New World เบอร์ก็ได้แล้วมาตรง Shark Island แป๊บนึงเผื่อวันนี้มาค่ะ มาตรง Shark Island ต้องเวล100,000ก่อนถึงจะไป New World หรือว่าถ้าไม่ไป New World ก็มาเกาะ Starter เกาะ Star ผมเข้า portal ไม่ได้ เบอร์ เกาะ Starter เกาะ Starter ไป เกาะ Starter แป๊บนึงนะ Fireman เกิด ผมขอไปฆ่า Fireman แป๊บหนึ่ง ไม่ได้ คิริโตะ แบล็กเบย์แป๊บนึงนะ โอ้100%ไม่มีวันได้ ถ้าไม่อยากไป New World ก็ต้องมาสุ่ม100 ล้านเบรีผมไม่แนะนำไป1,000 gem นะครับ นี่นะครับออเมทิกต้องแปลงร่างเป็น skill C ก่อนนะครับถึงจะใช้พลังได้ skill Z เป็นเหมือน domain expansion แต่เล็ก skill X เป็นวง AOE ซึ่งสามารถฆ่าบอสได้ดี skill C ก็กลับร่าง ต่อไป Moodeng ก็ต้องมา random เหมือนกัน ซึ่งก็หายากอยู่ กว่าผมจะได้ก็ยาวเลยอะผมไม่สุ่มเลย ผล Moodeng ก็จะเป็นผลสีดำดำนะ ถ้าผมถึง50 sub เมื่อไหร่ แล้วถ้าคุณเจอผมในเกมนะครับ ผมก็จะแจกผล Moodeng แบบฟรีๆเลย แต่มีน้อย อนาคตผมน่าจะมีเยอะ ต่อไปก็คูโทโนะ ไปเกาะ Shark เหมือนเดิมครับ teleport เกาะ Shark ชาร์ก นี่คูโทโนะ บัตตัน ต้องใช้ แกลเซตพีคกิฟโอบิโตชาร์คฟิน แล้วก็ออสบราว ออสบราวผมไปสุ่มมา แต่ถ้าชาร์คฟินก็ฆ่าตรงนี้ นะครับผมแกลเซตผมก็สุ่ม แต่ตรงหมูมันจะมีเกาะ อ๋อแต่ก่อนมันมีเกาะหมูอยู่แต่มันไปแล้ว แล้วกิฟโอบิโตผมก็สุ่ม ซึ่งนี่นะครับคูโทโนะ เดี๋ยวผมไปรีวิวแป๊บหนึ่ง Starter Islands ผมติดเบอร์ ใครใช้โอ้ ผมก็ต้องรีบนะ เพราะว่ามีคนใช้ใช้เบอร์ไปสองสกิล Z สกิล X จะปล่อยแว่นตาออกไป สกิล Z จะปล่อยลูกบอล สกิล X จะปล่อยแว่นตา ซึ่งผมอยากได้ ซึ่งผมยังไม่มีชาโลเบต V2 2ซึ่ง เดี๋ยวผมพาไปทำดาบเฟรดดี้ฟาสแบร์ ก่อน ต้องไปเกาะเฟรดดี้ แล้วก็ต้องมาหาไอฮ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 อตัวนี้เป็นมีม ต้องมีเฟรดดี้แฮทออสบาวออสเยลโล่ เบดแล้วก็บลูเบด เบดนะครับบลูเบดน่าผมน่าจะสุ่มได้ ออสบราวสุ่มได้ ออสเยลโล่ไปฆ่าไฟเออร์แมน แล้วก็เบลดก็ไปฆ่าซิดคาเกโนะ เนาะเปลี่ยนเป็นดาบแป๊บหนึ่ง มาเฟรดดี้แฟสแบร์สกิล Z สกิล X จบลงไปแล้วนะครับ คลิปนี้ขอบคุณที่ดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ